หมู่เกาะกำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ทางธรรมชาติ ทางทะเลของจังหวัดระนองอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแหลมสน ซึ่งเป็นโปรแกรมเที่ยว3เกาะคือเกาะกำตก เกาะญี่ปุ่นและเกาะค้างคาว เกาะค้างคาวจะเป็นเกาะแรกที่นักท่องเที่ยวจะพากันมาดำน้ำที่หน้าเกาะ จากนั้นเดินเล่นรอบเกาะค้างคาวที่มีหาดทรายขาวเนียน มีมุมให้ถ่ายภาพมากมาย จุดนี้เป็นจุดดำน้ำจุดแรกของที่นี่ และเป็นจุดเดียวของการเที่ยวหมู่เกาะกำ จากนั้นเรือจะพาไปเที่ยวเกาะกำตก เกาะกำตกจะเป็นเกาะที่นักท่องเที่ยวจะมาพักทานข้าวเที่ยง นักท่องเที่ยวต้องเตรียมอาหารเที่ยงและน้ำดื่มมาทานเองนะครับ บนเกาะไม่มีบริการ และยังมีหน่วยย่อยอุทยานแห่งชาติแหลมสน หลังจากทานข้าวเที่ยงจะมีจุดชมวิว ซึ่งจะต้องเดินขึ้นเขาขึ้นไปไม่สูงมาก จะมองเห็นอ่าวเขาควายเป็นเวิ้งพระจันทร์ วิวสวยงาม เกาะกำตกนักท่องเที่ยวสามารถเล่นน้ำได้สองฝั่ง พักผ่อนได้สะดวก มีห้องน้ำบริการ จากนั้นเรือจะพาไปเที่ยวเกาะญี่ปุ่น ก่อนถึงจะมีเกาะกำนุ้ย มีโขดหินวิวสวยสวย เกาะญี่ปุ่นมาจากที่ชาวญี่ปุ่นมาเลี้ยงหอยมุกในสมัยก่อน เกาะญี่ปุ่นจะมีหาดทรายขาวเนียน เหมาะกับการเล่นน้ำ ใช้เวลาตรงจุดนี้สักพักก็เดินทางกลับเข้าฝั่ง สามารถติดต่อเช่าเรือพาเที่ยวหมู่เกาะกำได้ที่อุทยานแห่งชาติแหลมสน หรือใช้บริการบริษัทนำเที่ยว ซึ่งจะทำให้เราสะดวกโดยที่เราไม่ต้องเตรียมอาหารเที่ยงไปทานเอง แล้วไปเที่ยวหมู่เกาะกำกันนะครับ